สวัสดีค่ะสจเองค่ะ วันนี้สจจะมาปลูก คะน้านะ จะทำเป็น เบี้ยผักก่อน ต้นกล้าก่อนเนาะนี่คะน้าสจเก็บเองเมล็ด ดินนี้สจก็ผสม หญ้า หญ้าแห้งไปหน่อยหนึ่งหญ้าที่เราตัดในสนามหญ้านี่เลย ก็มาตากทิ้งไว้แล้วก็ ผสมดิน ดินนี้ก็ซื้อเขามาค่ะแต่สจจะผสมหญ้าไปหน่อยนึงมันจะได้ ร่วนซุย เนี่ยค่ะ ดินที่ซื้อเขามาก็ไม่ใช่ว่ามันจะ ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเราไม่ไม่ผสมมันก็ ที่เขาผสมมามันก็จะแรงเกินไป อันนี้เท่าที่สจ ลองดูนะ เนี่ยค่ะก็เอาใส่เลย แล้วก็ทำให้มันเสมอ ก็ประมาณนี้ค่ะ ปลูกชุดที่แล้วหมดแล้วค่ะ บ้านนี้กินคะน้าเก่ง เก็บให้เพื่อนด้วย ให้พี่ข้างๆบ้าน ใครผ่านไปผ่านมาก็ แบ่งให้เขาไปกิน โอเคนะ นี่สจก็ จะเอาเมล็ดใส่ นี่ค่ะ เมล็ด แล้วก็ลงปลูกเลยหว่านเลยค่ะ หว่านลงเลย สจว่าคะน้านี่ อร่อยนะสำหรับสจสจชอบ ทำได้หลายเมนูที่สจชอบเลย ราดหน้าผัดซีอิ๊วคั่วไก่ หมูมะนาว เอาหอมเมี่ยงก็ได้นะใบมันอะ แซ่บอีหลี ใส่เยอะๆไปเลย โอเคค่ะก็ประมาณนี้เนาะเห็นไหมเห็นเมล็ดไหม คุ้มค่ะเก็บเมล็ดเองปลูกเองกินเอง แล้วก็เอาดินนี่แหละค่ะ กลบหน้าเลย ไม่ต้องว่าสจได้ว่าไม่ใส่ถุงมือสจ ไม่ค่อยใส่ถุงมือเท่าไหร่ ชาวไร่เนาะ ทำอะไรที่มันถนัดเราก็ ทำไปเลยค่ะ โอเคเนาะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ สจก็จะรดน้ำ แล้วก็เอาไปใส่ใน greenhouse เป็นอัน สิ้นเสร็จในการเพาะต้นกล้าค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สจก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ